รุ่นพี่ยูกินะ สวัสดีครับ ไม่ตอบโต้แฮะ จดจ่ออยู่แล้วนะ กำลังอ่านอะไรอยู่เหรอครับ มังงะเรื่องนี้มัน มังงะสาวน้อยที่ได้ยินอยู่บ่อยๆช่วงนี้ เนื้อหาเกี่ยวกับสาวสุดคูลที่รู้จักกับหนุ่มใจดีและตกหลุมรัก นางเอกหน้าเหมือนรุ่นพี่ยูกินะเลยแฮะ เพราะแบบนั้นถึงได้ชอบหรือเปล่านะ มังงะเรื่องนี้สนุกมากๆเลยนะครับ นั่นน่ะพูดจริงนั่นเหรอ ครับ ผมก็อยากมีความรักเหมือนมังงะเรื่องนี้เหมือนกัน ทั้งที่ไม่มีแฟนนั่นเหรอ เพ้อเจ้อได้น่าเศร้าจังนะ นอกจากเรื่องที่เล่าแล้วรุ่นพี่คิดว่ายังไงครับ ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจนี่ ดูเหมือนจะอ่านอย่างระมัดระวังมากเลยนะครับ ก็แค่ฆ่าเวลาเท่านั้นแหละ อย่างเช่นแบบนี้เหรอ เคตะคุงคิดยังไงกับหน้านี้ล่ะ ดีมากเลยไม่ใช่เหรอครับ ผมก็อยากจะลูบหัวเด็กผู้หญิงที่ชอบเหมือนกัน เป็นวงจรความคิดที่เป็นเหมือนอย่างพวกเวอร์จินไม่มีผิด น่าขยะแขยงที่สุด เฮ้อ หัวใจอ่อนแอของผมได้รับ damage อย่างหนัก รุ่นพี่กินะไม่อยากถูกลูบหัวบ้างเหรอครับ ไม่อยากหรอก เอ๊ะ จริงเหรอครับ ฮึม ฉันไม่ใช่ผู้หญิงง่ายๆที่ถูกลูบหัวแล้วจะตกหลุมรักหรอกนะ ถึงจะทำตัวงี่เง่าและหัวเราะก็ตาม แต่ผมรู้นะ รุ่นพี่ยูกินะเป็นพวกดื้อดึงเกินไปสินะ คิดว่าต้องทำให้ได้อย่างเด็ดขาด เพราะอย่างนั้นสิ่งที่ผมตัดสินใจจะทำ รุ่นพี่ยูกินะขออนุญาตนะครับ หือ เอ๊ะอะคือว่า เคตะคุง ไอสุนัขพันทาง จะลามปามเกินไปแล้ว ละรุ่นพี่ยูกินะ ใจเย็นๆก่อน ละเร็วอะฉันไม่เคยบอกเคตะคุงสินะ ฉันมีประสบการณ์เป็นนักยูโด ถูกรัดหลอดเลือดไว้ แย่แล้ว แต่ยิ่งกว่านั้น ขาอ่อนของรุ่นพี่ยูกินะ ถูกคั่นกลางอยู่แบบนี้ แย่แล้ว จะทำอะไรนะเคตะคุง จะอนุญาตให้พูดเป็นพิเศษนะ ดะ แต่ว่าสภาพแบบนี้นะ มันจะไม่ดีเอาหลายๆอย่างนะครับ รุ่นพี่ยูกินะรู้สึกตัวหรือเปล่า ว่าเราถูกรัดอยู่ตรงมุมสามเหลี่ยมด้วยชุดเครื่องแบบนะ แล้วสัมผัสอีกหลายๆแห่ง เพราะเป็นส่วนสำคัญทั้งตรงนั้นและตรงนี้ ใบหน้าที่น่าสมเพช สุนัขที่พ่ายแพ้ต่อพละกำลังของผู้หญิง แล้วยังถูกเหยียดหยาม และลิ้มรสของความอัปยศ ผิดแล้วครับ เป็นใบหน้าที่ได้เหมือนขึ้นสวรรค์ในหลายๆความหมายต่างหาก ยอมแล้วยอมแล้ว หหายใจไม่ออก ดันมาแตะตัวฉันแบบเพื่อนเล่นได้นะ ถ้าครั้งหน้าทำอีกแล้วก็จะลงโทษด้วยท่าล็อกแขนอาร์มบาร์ อะไรน่ะ การต่อสู้ที่ค่อนข้างจะลามกหน่อยแบบนั้นน่ะ ได้เห็นใบหน้าที่ทรมานของเคตะคุงก็พอใจแล้วล่ะ ฉันจะกันนะ ฮ่า ฮ่านึกว่าจะตายซะแล้ว รุ่นพี่ยูกินะจะปลุกเร้ากันเกินไปแล้ว ช่วยละเว้นท่าแย่ๆที่ใช้ขาและท่าต่อสู้แบบนั้นทีเถอะนะครับ ขอโทษนะครับที่โกหกไป นานๆทีแบบนี้ก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่ แค่นานๆอ่ะนะ แต่ก่อนอื่นก็จะถึงเวลาแล้ว ทำไปแล้ว ทำไปจนได้อีกแล้ว ถูกเคตะคุงเกลียดเอาแน่ๆเลย ก็ดันไปรัดตรงระหว่างขาแบบนั้นน่ะ เป็นเพื่อนบ้านกันแท้ๆ ไม่ใช่ทำให้หวาดกลัวเซ่ ผมไม่รังเกียจหรอกครับรุ่นพี่ยูกินะ ชอบเสียมากกว่า ตอนแรกก็คิดว่าเป็นแค่เพื่อนบ้านนิสัยไม่ดี แต่ดันกลายเป็นช่องว่างที่ทำให้ตกหลุมรักคุณ หวะ เคตะคุงขี้โกง มาลูบหัวกระทันหันแบบนั้นน่ะ แต่ว่าดีใจนะ คราวนี้ฉันจะผลักเธอให้พิงกำแพง อะไรกัน ฉันนี่จะเพ้อเจ้อเกินไปแล้ว แต่ก็รู้นะว่าเคตะคุงน่ะ ไม่ได้ชอบฉัน จึงไม่อยากจะคาดหวังสักเท่าไหร่ เพราะฉันก็มีความสุขแล้วที่สามารถได้อยู่เคียงข้าง เดี๋ยวสิ เราจะตะโกนดีไหมนะ รุ่นพี่ยูกินะจะน่ารักเกินไปแล้ว ขี้โกง ท่าทางแบบนี้มันนางเอกชัดๆ ทั้งอยากจะให้ผลักติดกำแพง ทั้งจ้องตากับสาวบริสุทธิ์ อยากจะได้แบบนี้ครั้งหน้าจะทำให้แน่นอนครับ หมายความว่าไม่ใช่ไม่ชอบล่ะ ไม่ได้ตัดสินใจ เพราะว่าชอบ แต่เพราะว่าระดับความยากของการลุกนั้นสูงและไม่สามารถลุกได้ ผมก็มีความสุขเหมือนกัน ถ้าเพียงแค่ได้อยู่เคียงข้าง ร้องเพลงด้วยความรู้สึกขนาดนี้ได้โปรดฟังที ความรักของยายปากร้ายกับการรัดสามเหลี่ยม เออ ตรง ตรงนี้มัน มันเป็นเพลงนะครับ แต่ แต่ผม โอ้ย ไม่เข้าใจว่ายังไง เพราะถ้าตะโกนออกไปดันได้ยินขึ้นมา จะทำอะไรนอกจากดิ้นไปมา ฉันจะเป็นให้เหมือนผู้หญิงที่เคตะคุงชอบให้ได้ พยายามเข้า <laughs> รุ่นพี่ยูกินะ ผมจะแสดงให้เห็นว่าผมเป็นผู้ชายที่เหมาะสมกับคุณครับ ถ้าเธอได้ยินเดี๋ยวจะลำบากเอา ส่งเสียงเบาๆเข้าไว้ เป็นไงกันบ้างครับ จบกันไปแล้วกับเรื่อง เออ เรื่องอะไรอีกวะ <laughs> โอ้ยครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามและกดไลค์นะครับ ก็ คลิปนี้ อ่า จะบอกก่อนเลยว่าจริงๆตัดแล้วทำแล้ว อ่า ไฟล์หายครับ จริงๆทำเป็นสอง part เลยในหนึ่งคลิป แต่หาย ก็เลยทำใหม่ แล้วก็ขี้เกียจว่า ทำ part เดียวดีกว่า เดี๋ยว part หน้าผมจะทำเป็นสอง part เป็นตอนที่สี่กับตอนที่ห้าแบบเต็มๆ โอเคนะครับ ก็ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อยากได้เรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับ